ชอบทำให้เรานั้น
ตัวเองเป็นบ้านเล็กอะนะคะ
ค่ะ
อยู่กับสามีมา5 ปีแล้ว ช่วงก่อนเนี่ยค่ะ สามี มีธุระเยอะไม่มาอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยใช้วิธีช่วยตัวเองอะค่ะ
อืม
ช่วงนี้ก็สามีเริ่มมาแล้ว แต่ว่าก็ยังช่วยตัวเองอยู่ คิดว่าตัวเองเป็นโรคจิตหรือเปล่าอะค่ะ
อืม
ปัจจุบันเนี่ยนะครับไม่ว่าผู้หญิงหรือผู้ชายหรือว่าเพศที่3เนี่ยการซึ่งมีอะไรบนเตียงเนี่ย
อืม
แทบทุกคนจะมีแฟนตาซีบางอย่างอยู่ในสมอง
อืมเป็นปกติเห
ครับ
นะครับ
รอคะ
อืม
ถือว่าเป็นเรื่องปกติมาก
อ๋อ
ครับ
คือจริงๆต้องเรียนว่าเรื่องแฟนตาซีในยุคปัจจุบันเนี่ยเราถือว่าเป็นเครื่องที่แสดงถึงความมีสุขภาพทาง
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
เพศที่ดี
อืม
ของคนคนนั้น
อ๋อ ค่ะ
นะครับมีงานวิจัยที่เกี่ยวกับเรื่องแฟนตาซีของทั้งผู้ชายผู้หญิงและเพศที่3เยอะมาก
อืม
ค่ะ
นะครับแฟนตาซีสามารถเป็นอะไรก็ได้แหวกๆอย่างที่เรานึกไม่ถึงอาจจะไม่ใช่โลกเป็นความเป็นจริงเช่นมีอะไรกับมนุษย์ต่างดาว
อืม
อื
อืม
นะครับมีแฟนตาซีที่น่าสนใจของผู้หญิงจำนวนหนึ่งก็คือมีอะไร
ม
outdoor
อืม
อืม
ผู้ชายส่วนใหญ่แฟนตาซีก็คือ
ค่ะ
แฟนชาวบ้านครับ
เรื่องแฟนชาวบ้านไม่ใช่แฟนตัวเอง
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
นะครับซึ่งอันนี้ตราบใดที่แฟนตาซีอยู่ในหัวเรา
ครับ
ค่ะ
เราไม่ได้ไปพูดให้ใครฟัง
อืม
หรือไม่ได้ไปทำ
และเราไม่ได้ไปทำจริงๆเนี่ย
อ้าวว่าแล้วเนี่ย
ค่ะ
แฟนตาซีอันนั้นเราถือว่าขอให้ท่านมีความสุขดีนะ
ครับ
ค่ะ
ครับไม่ต้องไปกังวลครับ
ไม่ได้เป็นแบบความผิดปกติทางจิตอย่างนี้ไม่ใช่นะคะ
เอาไม่เลยครับตรงกันข้ามนะครับข้อมูลทางวิทยาศาสตร์การแพทย์เนี่ยเราพบ
ไม่ครับไม่
ค่ะ
ว่าคนที่มีปัญหาเรื่องเซ็กเสื่อม
ครับ
อืม
พอไปซักเรื่องแฟนตาซีเราก็จะพบว่าเขาจะมีแฟนตาซีในสมองเนี่ยน้อยลงมาอีก
ค่ะ
อืม
อืม
คู่บางคู่ที่อยู่กันนานๆแล้วมันเริ่ม
อืม
ค่ะ
รู้สึกว่าอะไรมันจืดไปนิดนึง
ครับ
ค่ะ
นะครับเราก็ทางการแพทย์เราก็ไม่มี
ค่ะ
ครับ
ยาอะไรให้ถูกไหมครับเราต้องใช้วิธีการแนะแนวแนะนำในหลายๆลักษณะเท่าที่จะเป็นครับ
ค่ะ
ขอบคุณคุณหมอมากนะคะ
ได้เลยครับด้วยความยินดี
ค่ะขอบคุณ
ครับ
ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะคุณชน
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ